นี่คือคลิป ห้า อันดับฉลามโจมตีคนที่จะทำให้คุณไม่อยากลงทะเลตลอดกาล มาคัสเขามักจะไปตกปลาทุกวันหยุดสุดสัปดาห์พร้อมกับเรือคายักคู่ใจอยู่ๆเขาก็รู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างกระแทกที่ด้านหลังเรือครับปรากฏว่ามันคือฉลามหัวค้อน ฉลามตัวนี้มันดูเกลี้ยวกล่อมมากๆนะครับมันว่ายวนซ้ายวนขวาเหมือนจะหาจังหวะคว่ำเรือซะให้ได้มาคัสเลยจำเป็นต้องใช้ไม้พายแทงที่หัวที่ตัวมันครับเพื่อหวังว่ามันจะหนีเขาตอนที่แอดไมล์ดูคลิปนี้นะมันว่ายวนอยู่แบบนั้นน่ะเกือบห้านาทีเลย แล้วพอมาคัสพายเรือหนีมันก็ว่ายตามครับจนในที่สุดเขาหนีขึ้นหาดได้สำเร็จมาคัสบอกว่าจริงๆอ่ะเขามีมีดขนาดยาวสามฟุตอยู่บนเรือแต่เขาไม่อยากทำร้ายมันจนเกินไปอ่ะแค่อยากไล่มันไปเฉยๆมาคัสบอกว่าไม่ใช่ความผิดของเจ้าฉลามนะมหาสมุทรเป็นของทุกชีวิตเพียงแค่เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมแล้วก็ยอมรับความเสี่ยงครั้งนี้นะว่าโชคดีมากๆนะที่ฉลามอ่ะไม่ได้ตัวใหญ่สักเท่าไหร่ไม่งั้นเรือคว่ำแน่ พฤศจิกายนปี สองพันสิบสาม คู่หูนักดำน้ำเผอิญเจอกับฉลามเสือว่ายมาหาเขากฎของการเจอฉลามนะครับคืออย่าหันหน้าหนีไปจากมันเพื่อเราจะได้รู้ว่ามันโจมตีมาจากทางไหนและอย่าทำตัวเป็นเหยื่อทั้งสองคนเลยเอาฉมวกจี้ไปทางมันครับแต่มันก็ยังว่ายตามเพื่อหาจังหวะเข้าโจมตี พอถึงผิวน้ำนะครับทั้งสองคนก็หนีขึ้นเรือได้แต่ฉลามก็ยังว่ายวนอยู่แถวนั้นแล้วก็ไม่รู้มันหงุดหงิดอะไรนะมันไปกัดทุ่นซะเฉยๆ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมเคปทาวน์ประเทศแอฟริกาใต้กลุ่มนักดำน้ำเขาแยกกันดำน้ำคนละจุดชายที่คุณเห็นเนี่ยเขาดำเพื่อไปเช็คว่าวันนี้ใต้น้ำมาขุ่นไหมแล้วมันเหมาะกับการดำน้ำหรือเปล่า ดีนะที่ครั้งแรกอะฉลามไม่กัดเขาจากด้านหลังไม่งั้นภาพที่เราเห็นน่ะคงไม่ใช่แบบนี้ อันนี้เป็นคลิปสั้นๆจากฟิจิครับเป็นสถานที่นักดำน้ำอ่ะมักจะมาดำเพื่อดูฉลามอย่างแรกเลยทุกคนน่ะต้องช่วยกันมองรอบๆตัวครับว่ามีฉลามมาจากทิศทางไหนข้อสองอย่าทำตัวเป็นเหยื่อแต่สิ่งไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น อันนี้ยังโชคดีนะที่เพื่อนของเขาเห็นน่ะเหมือนเจ้าฉลามอ่ะมันตั้งใจจะงับที่หัวเลยนะ บาเฮียฮอนด้าเกาะแถวแถวฟลอริดา นักตกปลาคนหนึ่งกับเรือคายักคู่ใจ เขาตั้งใจมาตกปลาตามปกติเนี่ยแหละครับ แต่เผอิญตกได้ฉลามกระทิง เขายื้อมันอยู่นานเลย ต้องบอกว่านักตกปลาคนนี้เก่งมากๆนะ เขาเลี้ยวเรือ เย่อเบ็ดตามกำลังฉลาม จนมันเริ่มอ่อนแรงครับ ไอตัวเบ็ดเนี่ยกลายเป็นเหมือนสายจูงหมา โคตรเท่เลยขับเรือโดยมีฉลามว่ายข้างหน้า แต่ยังไงก็เถอะ ฉลามมันตัดสินใจฝากคมเขี้ยวที่เรือคายักของเขา พอโดนเข้าไปแบบนี้นะ พี่แกก็หนีเละแหละ เพราะไม่รู้ว่าใต้เรือน้ำมันรั่วเข้ามาไหม ถ้าน้ำรั่วอีกไม่นานเรือมันก็จะจม สิ่งที่เขาทำได้คือต้องรีบพายเข้าฝั่งให้เร็วที่สุด แอดไมล์มีคำถามครับ สมมุติว่าถ้าคุณดวงซวยจริงๆนะ ระหว่างฉลามกับจระเข้เป็นคุณเนี่ยคุณจะเลือกเจออะไร มาเม้นบอกแอดไมล์กันด้วยนะ แอดไมล์อยากอ่าน อันนี้ขนมจากฝีมือท่านแม่ของแอดไมล์เองครับ คือท่านแม่แอดไมล์ทำขนมอร่อยจัดๆ อร่อยจนลูกอ้วนน่ะ ที่คุณเห็นนะครับ คือเปี๊ยะลาวาไส้โคตรเยิ้มรสเข้มข้น เข้มข้นแบบอร่อยทะลุเส้นเลือดอ่ะ ไม่ต้องถามนะว่าอ้วนหรือเปล่าแคลอรี่เท่าไหร่ คือกินขนมเอาอร่อยนึกออกไหมยังไงก็อ้วน <laughs> ถ้าใครสนใจสั่งนะครับ แอดไมล์ทิ้งรายละเอียดไว้แล้ว พวกไลน์พวกทางติดต่ออะไรอย่างเงี้ย ราคาก็ไม่แพงครับ สี่ลูกร้อย มีไส้ลาวากับไส้ช็อกโกแลต ถ้าบอกว่ามาจากช่อง MineArea นะครับ จะได้ลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์ พิมพ์มาคุยกันนะ แอดไมล์เป็นคนตอบไลน์เองแหละ